สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับPeeon Channelค่ะ คนเก่าคนเดิมเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูตำสไบนางให้พี่น้องได้เบิ่งกันค่ะ เบิ่งค่ะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราใส่บักพริกลงไปค่ะ ตำค่ะ พริกละเอียดแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ชูรสค่ะ ปลาแดกค่ะ บักนาวค่ะ มะเขือเทศค่ะ ยั่วให้เข้ากันค่ะ ซิมเบิ่งค่ะ พอดีแล้ว สไบนางใส่ค่ะ เออใบนางใส่เลยค่ะ นี่แต่ตอนใหญ่ๆพี่น้อง ลวกมาเรียบร้อยค่ะ คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่หอมเปรย์ค่ะ หอมเปรย์ หรือผักใบเลื่อยนะคะ แล้วก็มีต้นหอมค่ะ ใส่ต้นหอมไปนำค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วล่ะค่ะ มา มาเทใส่จานค่ะ เทลงถาดเลยค่ะ แล้วล่ะค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาพี่น้องมาลงมือกันเลยค่ะ มาค่ะ มามา มีแต่ตอนใหญ่ๆเด้อพี่น้อง พูเบิ่งเบิ่ง น้ำลายไหลก่อนล่ะ พี่ออนน้ำลายไหลก่อน อืม ก่อนมีผักสลัดเนาะค่ะกำกับ บักแตงค่ะ พี่น้อง อืม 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 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ออนในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจพี่ออนเฮ็ดคลิปต่อสวัสดีค่ะ